Bangkok Jewelry Week 20 and 24 ปักหมุดถนนท่องเที่ยวสายอัญมณีและเครื่องประดับไทย นายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงาน Bangkok Jewelry Week 20 and 24 หรือเส้นทางถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ จัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน โดยเป็นโครงการพัฒนาต่อยอดเครื่องประดับ เพื่อการท่องเที่ยวชุมชนเก่าแก่เชิงสร้างสรรค์ บนถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับในกรุงเทพมหานคร เริ่มตั้งแต่บางรัก สัมพันธวงศ์และพระนคร ซึ่งถือได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ และเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของชุมชนเศรษฐกิจไทยมาอย่างยาวนาน เป็นแหล่งที่รวมพหุวัฒนธรรม และงานฝีมือ การผลิตอัญมณีและเครื่องประดับที่มีอัตลักษณ์ สร้างการจดจำ นำซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่นให้ทั่วโลกได้เห็นมากยิ่งขึ้น
วันนี้มาเปิดงาน Bangkok Jewelry Week นะครับให้สถาบันอัญมณี ผมเองเนี่ยเป็นคนทำจิวเวลรี่มาก่อนนะครับทำอยู่ตั้งเกือบ30 ปีนะครับตั้งแต่เด็กตอนเรียนมหาลัยก็เริ่มทำงานแล้วนะครับพอคุณพ่อบังเอิญเสียไปก่อนครับผมก็เลยมีความคลุกคลีกับ จิวเวลรี่ค่อนข้างรู้ละเอียดนะครับแล้วก็ไปเรียน GIA เรียนเรื่องเพชรเรียนเรื่อง พลอยด้วยก็พอมีความรู้ครับตอนหลังมาพอมาเป็นนักการเมืองก็เลยไม่ได้มายุ่งกับการทางธุรกิจนักแต่ ทราบดีครับว่าการพัฒนาอัญมณีของไทยเนี่ยก้าวขึ้นไปมาก แล้วเราก็มีจุดดีจุดเด่นหลายเรื่องนะครับ ก็อยากคิดว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะต้องส่งเสริมเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องหลักนะครับ เพราะว่ามันมี value added สูงมากนะครับ มีกำไรค่อนข้างดี แล้วก็มีการจ้างงานค่อนข้างเยอะ ก็อยากเห็นว่าการพัฒนาเรื่องอัญมณีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็ปัจจุบันวันนี้เนี่ยทองขึ้นสูงสุดนะครับ 43,000 นะครับคุณจิติรวยเละนะครับ <laughs> ก็ แนวโน้มทองก็ยังจะมีโอกาสขึ้นสูงขึ้นอีกนะครับในมุมผมเพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าเมื่อความมั่นใจของดอลลาร์ลดลงเนี่ย ความคนก็หันมาถือทองกันเยอะ ประเทศต่างๆก็หันมาถือทองกันเยอะ ก็ทำให้ราคาทองเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมยังเชื่อว่าจะเห็น 5-6 หมื่นอันนี้ส่วนตัวนะครับ แต่การลงทุนเป็นความเสี่ยงนะฮะผู้ลงทุนก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและสถานการณ์ที่ของโลกที่เป็นอยู่เนี่ยโอกาสที่ทองจะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสสูง ผมไม่ได้เพิ่งพูดตอนนี้นะครับ ผมพูดตั้งแต่เดือนมกราแล้ว ตอน 30,000เนี่ยผมก็บอกว่าคอยดูอ่ะทองขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มา 40,000 กว่าแล้ว 5-6 หมื่นคงเห็นแล้วค่อยมาดูกันใหม่นะฮะตอน 5-6 หมื่นผมเองก็คิดว่า การถือทองการถืออัญมณีเนี่ยเป็นการกระจายความเสี่ยงของการถือทรัพย์สินของคนนะครับ คนที่มีฐานะดีหรือว่าทั้งโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับเขาก็จะเลือกที่จะซื้อทองบ้างซื้อเพชรบ้างซื้ออัญมณีเก็บไว้ เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่จะเหมือนกับว่ารักษาคุณค่าได้ในระยะยาวนะครับ ผมเองก็เห็นว่าถ้าเรื่องนี้คนส่วนใหญ่ทั้งโลกเขาคิดอย่างนี้เนี่ยเราก็ควรจะส่งเสริมเพราะไทยเนี่ยมีความสามารถทั้งนี้เยอะนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการ เผาพลอยเลือกพลอยตัดพลอยนะครับจนกระทั่งมาทำเรือนเครื่องประดับต่างๆนะฮะหรือการเจียเพชรเองเราเองก็มีความถนัดนะครับ ก็อยากเห็นว่า เรื่องนี้มีการจ้างงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี value added ในทุกขั้นตอนนะครับ ก็อยากเห็นว่าถ้าธุรกิจนี้มีได้รับการส่งเสริมขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เราได้ประโยชน์เยอะ มีการจ้างงานเยอะ มีรายได้ของคนเยอะ อันนี้คือสิ่งที่มันคือศึกษามาเยอะฮะคือคลุกคลีมาด้วย ตั้งแต่พอเอาพลอยมาเผาพลอยก็ได้เงินกำไรอันส่วนหนึ่งละเอามาตัดพลอยอะไรพลอยได้คุณภาพก็ได้กำไรส่วนหนึ่งละมาเครื่องประดับแล้วมาขายก็ได้กำไรอีกส่วนหนึ่งละอันนี้คือสิ่งที่อยาก จะบอกนะครับครับผม
ก็ เราอยากจะเชิญชวนนะครับให้ พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพในช่วงวันหยุดยาววันปิยะนะครับแวะมาดูงานนะเราจะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลยนะครับก็อย่างเช่นมีเวิร์กช็อปนะครับการทำ เงินลายไม้เงินตาลายไม้ฮะ มุกเมอร์คูเม่นะครับซึ่งคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยพอตีเป็นวงกำไรขึ้นมาเนี่ยจะได้ชิ้นงานกลับบ้านไปเลยนะครับชิ้นนึงก็ 6,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีกิจกรรม ทุกวัน นะครับโดยเฉพาะไฮไลท์วันที่ 21 เนี่ยเราเชิญซินแสเป็นหนึ่งนะครับมาคุยเรื่องของอัญมณีกับโชคลาภชะตาชีวิตนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ ทางด้านของ lab นะครับซึ่งมาตรวจอยู่ที่ชั้น 3 ที่นี่เราขน lab GIT มาให้บริการประชาชนนะครับในตรวจ ทั้งที่ซื้อในงานแล้วก็รวมถึงถ้ามีทรัพย์สินที่บ้านอยากจะตรวจก็ถือมาตรวจที่นี่ได้นะครับอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมงานกันเยอะๆถึงวันที่ 25 นะครับ
สำหรับจะขอโฆษณาให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ for tourists that visit Thailand during this time, please come to visit the show. I think you see a lot of beautiful jewelry and at a very good value price. So please come to visit the show. Thank you so much. Bye bye.